วันนี้นะครับผมจะให้น้องเขามาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ พบกับน้องอ้นแบ็กแมนนะครับผมโอเค
สวัสดีครับผมชื่ออุ่นนะครับ พระองค์นี้นะครับไปเลี่ยมมาเมื่อ2 วัน 2-3 วันที่แล้วนะครับ ไปเลี่ยมนะครับ เจ้าของร้านบอกเลี่ยมไม่เข้านะครับผม พอเอามาเลี่ยมเองเลี่ยมเข้านะครับ แล้วเอา รถกำลังจะขี่รถกลับบ้านนะครับรถสตาร์ทไม่ติดครับผมแล้วพอสตาร์ทติดแล้วบิดไม่ไปครับ พอบิดไปปุ๊บขี่ไปสักพักก็ยางแตกครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงจากกับผมกับน้องอ้นนะครับ ที่เอาพระหลวงปู่ทิมไปเลี่ยมนะครับ อันนี้ไม่รู้ด้วยว่าประสบการณ์ ของพายกุมารหรือว่าอะไรนะครับ พอเลี่ยมช่างบอกเลี่ยมไม่ได้สักพักเดียวขออนุญาตหลวงปู่เลี่ยมได้นะครับ แล้วออกมาสตาร์ทรถสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ท3ครั้งรถไม่สตาร์ทไม่ติด พอสตาร์ทติดบิดไม่ไปนะครับ บิดไม่ไปไม่รู้ยังไง หรือว่าพายกุมารยังไม่ได้ขึ้นหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อเพราะขี่ไปสักพักยางแตกนะครับ เหมือนว่ารถหนักมากนะครับ แสดงว่าไปกันเต็มคันรถเลยนะครับขุนแผนพาย